บ้างไหมลูก
อืมปวดท้องนิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะ หัวน้องปกติดีเลย เส้นผ่าศูนย์กลางหัวน้องอยู่ในเกณฑ์ปกติ วัดรอบหัวปกติดีตามเกณฑ์ เบ้าตาจมูกปากปกติดีไม่มีปากแหว่งนะลูกฟังเสียงหัวใจนะคะ
ตอนไหนแล้ว
อัตราการเต้นของหัวใจอยู่ในเกณฑ์ปกติดี ไม่มีหัวใจเต้นผิดจังหวะเลยเรทการเต้นหนึ่งร้อยห้าสิบแปดครั้งต่อนาที วัดรอบเอวปกติดีกระเพาะอาหารปกติดีตามเกณฑ์ ฟันปกติดีทั้งสองข้างเพศน้องนะคะ เพศน้องลูกผู้ชาย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็นจูไหมที่ไหน เห็นไหม
โอเค
ดูออกไหม วัดความยาวกระดูกต้นขา อยู่ในเกณฑ์ปกติหมด ปากไม่แหว่ง นะ ลำตัวกระดูกสันหลังเห็น กระดูกสันหลังปกติหมด ปิดสนิทดีไม่มีรูรั่วนะคะ ง่ายๆ วันนี้งอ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 ตัวอยู่เนาะ โอเคอ้าวสมบูรณ์ดีนะลูก
แล้ววันนี้คือมันเข้าห้าเดือนแล้วยังไม่รู้สึกว่าดิ้นเลยอะ
มันจะเป็นแค่ตอดแบบเบาๆ อีกอย่างหนึ่งคุณแม่มีรกเกาะอยู่ด้านบนเห็นไหม เวลาน้องถีบทีแม่จะรู้สึกมันต้องถีบขึ้นมาถึงเส้นขาวๆบนนี้
อ๋อ
ก้อนนี้คือรกเห็นไหม
หนามาก
อันนี้คือรกไม่ใช่พุงแม่นะ คือรกเขาถีบมามันก็เหมือนหมอตีแม่แต่เอาหมอนมารองชั้นหนึ่ง ความรู้สึกมันก็เบาลง
ก็เลยไม่รู้สึก
แล้วลูกเขายังไม่ได้ดิ้นแรง เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่เคยให้ใครงับลูกดิ้น ใช้แค่ตอดแบบเบาๆพอดึบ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 แค่นี้พอ นะคะ อ้าวแต่ว่านิดก็รู้แล้วนี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะตั้งแต่สาวครั้งแรกคุณหมอแจ้งแล้ว
อืมอืมอ่าอ่า เนาะ แล้วก็คุณแม่วันนี้หมอขอฉีดไข้หวัดใหญ่ด้วยสะดวกไหมลูก
ค่ะได้ค่ะ
ได้เนาะ หนึ่งเข็มคุณแม่ฉีดเลย
ฉีดเลยเนาะ
แล้วบาดทะยักคุณแม่เคยฉีดยังคะ
อืมไม่แน่ใจ
นานแล้วใช่ไหม งั้นเดี๋ยวบาดทะยักเราค่อยฉีดรอบหน้านะสองร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราฉีดไข้หวัดใหญ่กันก่อนนะลูกเนาะ สิบสี่กุมภานะ ครั้งหน้าแม่เตรียมตังมา ยี่สิบมีนา หนูจะต้องตรวจ เบาหวาน อุ้ยวันนี้น้ำตาลขึ้นด้วย บวกกับ ฉีดบาดทะยักนะคะ ครั้งหน้าแม่โดนกลืนน้ำตาล วันนี้ใช่
ต้องลดน้ำตาลลงแล้วค่ะ
วันนี้วันนี้หมอคิดตรวจเบาเบาหวานเราแค่ห้าสิบบาทหมอลดให้จริงๆหมอคิดร้อยหนึ่งนะ
สูง ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ขอตรวจรอบนี้ก่อนรอบนึงไม่ไหว รอบหน้าหนูจะรวมตรวจด้วย เบ็ดเสร็จวันนี้เป็นพันสามยี่สิบเพราะจะมีค่าน้ำตาลกลับบ้านด้วย รอบหน้าให้แม่เตรียมตังมาเบ็ดเสร็จ พันหนึ่งห้าสิบรวมตรวจเบาหวานและฉีดยาฉีดยา ตรวจเบาหวานบวกฉีดยาบาดทะยักโอเคป่ะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคอ่ะไปรอ